แม้ขับเคลื่อนกิจกรรมการเมืองบนท้องถนนไปพร้อมกับการประกาศย้ำถึงสิทธิเสรีภาพในการแสดงออก แต่การพิจารณาของศาลที่ดูภาพรวมการชุมนุมและแนวโน้มพฤติกรรมอาจเป็นปัจจัยสำคัญให้ศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวแกนนำที่ถูกกล่าวหาในความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แกนนำและแนวร่วมการชุมนุม สิบเจ็ด คนที่เดินทางไปศาลเมื่อวันจันทร์จึงมี สาม คนต้องกลับออกไปในฐานะผู้ต้องขัง หนึ่ง คือนางสาวปนัสยาสิทธิจิระวัฒนกุล สอง คือนายภานุพงษ์จาดนอก และ สาม นายจตุพัฒน์บุญภัทรรักษา นี่คือผลพวงจากการทำกิจกรรมการเมืองที่สนามหลวง สิบเก้า กันยายนปีที่แล้ว
ถ้าวันหนึ่งมันเกิดขึ้นกับคุณอะค่ะ คุณจะทำยังไง เพราะว่าความยุติธรรมนี้มัน
น้องสาวของนายจตุพัฒน์หรือไผ่ดาวดิน
มันล่มมันไม่มีอยู่แล้วอะมันไม่มีเหลือเลยแม้แต่นิดเดียว
พยายามเรียกร้องถึงสิทธิในการประกันตัว
สิทธิประกันตัวขั้นพื้นฐาน
และสะท้อนความรู้สึกของครอบครัวที่พบเหตุการณ์คล้ายภาพเหตุการณ์เดิมที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อสองปีก่อน
ที่ทุกคนควรได้ แต่ว่ามันไม่ได้อะค่ะ ถ้าเกิดขึ้นกับตัวคุณเอง
และยังเชื่อว่าการหายไปของแกนนำที่ถูกดำเนินคดีจะไม่ทำให้การเคลื่อนไหวภายนอกคลายความเข้มข้น
สิทธิประกันตัวขั้นพื้นฐานที่ทุกคนควรได้ แต่ว่ามันไม่ได้อะค่ะ ถ้าเกิดขึ้นกับตัวคุณเองมันจะเป็นยังไง เออก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนตระหนักในเรื่องนี้มากขึ้น แล้วก็ถ้าสามารถออกมาแสดงพลังกันได้ ก็อยากจะให้ออกมากันนะคะ เพราะว่า นี่แหละมันเกิดขึ้นแต่ละขบวนการเราอ่ะ มันหายไปทีละคนทีละคนทีละคนเรื่อยๆ แต่หนูก็เชื่อเหมือนกันว่า มันจะไม่มีวันหมดแน่นอน คนจะต้องออกมาเยอะขึ้น เยอะขึ้นมากๆ
การถูกคุมขังของแกนนำทั้งสามคนทำให้มีแกนนำและแนวร่วมของกลุ่มการชุมนุมปัจจุบันถูกคุมขังด้วยข้อกล่าวหาตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แล้ว เจ็ด คน คือ หนึ่ง นายอานนท์นำพา นายพริชชิวารักษ์ นายสมยศพฤกษาเกษมสุข นายปฏิวัติสาหร่ายแย้ม นายภานุพงษ์จาดนอก นายจตุพัฒน์บุญภัทรรักษา นางสาวปนัสยาสิทธิจิระวัฒนกุล เจ็ด คนนี้ถูกดำเนินคดีในข้อกล่าวหาที่เกิดขึ้นจากการจัดกิจกรรมทางการเมือง สิบเก้า กันยายนปีก่อน ส่วนนายชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์หรือแอมมี่ เดอะบอททอมบลูส์ ถูกแจ้งข้อกล่าวหาจากการก่อเหตุเผาพระบรมฉายาลักษณ์หน้าเรือนจำคลองเปรม สัปดาห์ที่แล้ว มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ส่งตัวแทนเข้าร่วมติดตามความคืบหน้าทางคดีอย่างใกล้ชิด และมีแถลงการณ์ที่สะท้อนความกังวลต่อสถานภาพของนักศึกษาที่ถูกคุมขังด้วยข้อกล่าวหาที่สืบเนื่องจากการทำกิจกรรมทางการเมือง
ในเรื่องของตัวนักศึกษานะครับที่อยู่ในความดูแลของเรานะครับว่าเขาจะได้รับการปฏิบัตินะครับอย่างยุติธรรมนะครับรวมทั้งได้มีโอกาสที่จะพิสูจน์นะครับแล้วก็ต่อสู้คดีนะครับอย่างเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องให้โอกาสเขาได้ออกมานะครับในแง่ของการต่อสู้ข้างนอกเรือนจำนะครับผม
กลางสัปดาห์มีกิจกรรมจากแนวร่วมของกลุ่มที่ใช้ชื่อว่าราษฎร ยื่นข้อเรียกร้อง สี่ ข้อรวมถึงการให้ปล่อยตัวแกนนำ ข้อเรียกร้อง สาม ข้อเดิมถูกขับเคลื่อนต่อเนื่องตั้งแต่การให้แก้รัฐธรรมนูญที่มีความเป็นไปได้ว่าอาจไปไม่ถึงฝันในตอนนี้ เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออก และเรียกร้องให้ปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ ข้อเรียกร้องที่เพิ่มเข้ามาในระยะหลังคือข้อเรียกร้องให้ปล่อยตัวแกนนำที่ถูกคุมขัง นำไปสู่การจัดกิจกรรมของกลุ่มที่ใช้ชื่อว่าชนอิสระ หนึ่งในแนวร่วมของกลุ่มราษฎร ตั้งจุดปราศัยวิจารณ์การบริหารงานของรัฐบาล แสดงออกเชิงสัญลักษณ์บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ อีกด้านยังมีกิจกรรมที่กลุ่มราษฎรร่วมกับคณะจุฬา องค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และสภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จัดกิจกรรมที่ใช้ชื่อว่าจุดเทียน สิบ มีนาตามหาความยุติธรรม วางดอกไม้และจุดเทียนแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ ระลึกถึงบุคคลที่ถูกคุมขังในคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ช่องทางการสื่อสารของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม เผยแพร่แถลงการณ์ของรุ้งปนัสยา เรียกร้องให้ผู้ชุมนุมเดินหน้าต่อด้วยสันติวิธี เป็นข้อความที่อ้างว่าเขียนไว้ก่อนหน้าถูกส่งตัวเข้าเรือนจำ สะท้อนความคิดเห็นต้องการให้ผู้ชุมนุมยึดมั่นในแนวทางสันติ อุรชัยสอนแก้ว ข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน